ของการเกษตรกันบ้างค่ะ ซึ่งทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ลงพื้นที่ติดตามงานที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อสำรวจพื้นที่เตรียมนำร่องปลูกข้าวฟ่างแทนข้าวโพดเป็นอาหารเลี้ยงสัตว์ในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ นายอิทธิสิริรัตยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์เชียงใหม่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ติดตามการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมในการผลิตพืชอาหารสัตว์เพื่อส่งเสริมการลดต้นทุนอาหารสัตว์ให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมอาทิระบบน้ำอัจฉริยะเพื่อการจัดการแปลงพืชอาหารสัตว์สู่ความมั่นคงด้านอาหารสัตว์ซึ่งเป็นระบบการให้น้ำแปลงพืชอาหารสัตว์ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพืชอาหารสัตว์ลดค่าใช้จ่ายในการใช้พลังงานเชื้อเพลิงสามารถให้ผลผลิตหญ้าสดเพิ่มขึ้นจากเดิม 2,500 กิโลกรัมต่อไร่เป็น 4,300 กิโลกรัมต่อไร่
รวมทั้งยังได้ติดตามแผนการผลิตข้าวฟ่างหมักแบบม้วนโรลก้อนเล็กด้วยนะครับซึ่งมีประโยชน์หลายอย่างอาทิใช้ในการเลี้ยงโคนมเพื่อช่วยลดปัญหาการขาดแคลนพืชอาหารสัตว์ตลอดจนมีคุณค่าทางโภชนาการอาหารสูงถึงที่สำคัญที่สุดก็คือมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำซึ่งจะช่วยให้เกษตรกรนั้นสามารถลดต้นทุนในการผลิตและเพิ่มประสิทธิภาพให้กับผลผลิตได้เป็นอย่างดี
จากนั้นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เดินตรวจเยี่ยมแปลงที่เตรียมไว้สำหรับปลูกข้าวฟ่างซึ่งจะนำร่องปลูกที่ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์เชียงใหม่อำเภอสันป่าตองในเดือนพฤษภาคมนี้ซึ่งเป็นพืชที่สามารถเจริญเติบโตได้เร็วภายใน 60 วันมีคุณค่าทางอาหารสูงถึง 78% และเกษตรกรสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยนอกจากนี้ก็ยังสามารถช่วยลดการปลูกพืชเชิงเดี่ยวซึ่งเป็นสาเหตุของการเผาเศษซากวัสดุทางการเกษตรลดพื้นที่เผาไหม้ทางการเกษตรและลดปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 ในอากาศอีกด้วยค่ะ
ครับบางครั้งเรื่องของ